สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเธอ พวกเธอ
ไหนเปิดเสียงให้ฟังหน่อยนะครับคลิปนี้จะได้เข้าใจ
ท่ามกลางแดดที่แผดเผา ท่ามกลางแดดที่แผดเผา เต้าของทาส เต้าของทาสก็มานอนจุ้มปุ๊กอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ กาแฟเป็นแมวที่เปิดเผยนะจ๊ะ กาแฟเป็นแมวที่เปิดเผยนะจ๊ะ พวกเธอ พวกเธอ นางเป็นแมวเพศเมียนะคะ นางเป็นแมวเพศเมียนะจ๊ะ ดูน้องเพศเมียนอนสิจ๊ะ ดูน้องเพศเมียนอนนะจ๊ะ พวกเธอ พวกเธอ อุณหภูมิ 37 องศาบวกบวกบวก ร้อนได้โร ร้อนได้โลอีกแล้วละจ้ะหวี ส่วนเจ้าตัวนี้นั้น เจ้าตัวผู้นะจ๊ะ อ้ายสนะ อ้ายสนะหางกุดจุ้ย อ้ายสนะหางกุดจุ้ย นางเป็นแมวตัวผู้นะจ๊ะ ดูนาง ดูนาง ดูนางตัวผู้นอนสิจ๊ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะฮะ
ดูนางนอนสิจ๊ะเป็นยังไงคะเรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไห
ผู้ถ่ายคลิปเขาก็พยายามที่จะ นำเรื่องราวที่หลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วนะครับ
ม
เพราะว่าตอนที่อูฐ กัดเนี่ยก็ไม่มีใครถ่ายคลิปเอาไว้ได้หรอกครับ แต่ว่าเห็นเฉพาะภาพแหว่งไปเลยนะ
ส่วนน้องเพศเมียน้องเพศเมีย นอนสิจ๊ะนอนสิจ๊ะ
เลือดออกเลยนะครับ
เปิดเผยเปิดเผยได้อีกเปิดเผยได้อีกพวกเธอ
ใช่ คนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือคุณวรฉัตรละดูนะฮะ
แมวอะไรแมวอะไรนอนลืมตา
แล้วจังหวะนั้นแหละตามคลิปที่เล่าเลย
นอนลืมตานะจ๊ะเจ้ากาแฟ
แกเอาหญ้าให้ควาย
เจ้ากาแฟแต้แวสเจ้ากาแฟแต้แว
ตอนนี้ไม่รู้ว่าอูฐเนี่ยอารมณ์ไหนเพราะปกติเนี่ยอูฐเขาจะไม่ดุร้ายนะหลายคนใจว่าเขาก็อยากจะได้
ส อ้ายสนะ อ้ายสนะหางตุดจุ้ยอ้ายสนะหางตุดจุ้ย
เขาจะได้กินด้วย หรือเขาจะหงุดหงิดก็ไม่รู้นะเห็นควายกินอยู่แล้วเอ๊ะทำไมไม่ป้อนอูฐบ้างเลยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยติดเตียง วันนี้ร้อนมากๆ ร้อนได้โลร้อนได้โลหวี
เอาอูฐกินอะไรอ่ะ มันก็คงจะประมาณเดียวกันละมั้งคุณรัชนี
เราเช็คอินที่อู่สกุลซอออโต้เซอร์วิสออโต้เซอร์วิส
นั่นแหละครับเขาก็เลยงับเขาที่หู ของคุณวรฉัตรนี่นะครับ
หอพักนาทาวน์เฮาส์เมืองนนทบุรีเมืองนนทบุรี
ได้รับบาดเจ็บเลยเนี่ยฮะ
welcome นะคะ welcome นะคะพวกเธอ
ฟังดูครับ
พวกเธอ
ซึ่ง ช่วงที่ให้อาหารควายเราก็จะเราคืออุ้มลูกไปข้างซ้ายครับ เราก็จะเหมือนคอยระมัดระวังลูก